สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมาอยู่กับเกษตรกรเนาะพี่น้องเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นดูยกมือสวัสดี
สวัสดีครับ
ถือซื้อว่าหยังเนาะ
ศึกษาครับ
ที่สาอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านฝั่แดง
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
มาเปิด
เปิดราคางัว
ราคางัวครับ
เปิดราคางัวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีงัวอยู่อันงัวโคมพี่น้องงัวโคมงัวโคมติดโบสบ่เพิ่นว่าแม่นบ่
ครับ
บ่ ลูกจักตัวแล้วตัวนี้มานำไป
ลูกสองตัว
ลูกสามบ่ ลูกตัวที่สาม เด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่งงัวเพิ่นเป็นงัวโคมพี่น้อง งัวโคมเพิ่นว่าติดโบสว่าซั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง พาเลาะเบิ่งกินยาดีพี่น้องมันเป็นงัวโคมงัวลูกแม่เด้เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่ได้เดือนหนึงเนาะ อยู่บ้านยังเลยเหรอไง
บ้านฝั่แดง
บ้านฝั่แดงเด้อพี่น้องเด้องัวทิศสางัวทิศสาเพิ่นอันเจ้าของงัวเพิ่นนี่ เพิ่นมีหลายตัวอยู่ดอก มีงัวอีก 2-3 ตัวพี่น้องเพิ่นสิเปิดราคาให้ เดี๋ยวพาไปพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งก่อน เป็นงัวโคมพี่น้องงัวโคมลูกแม่ ลูกได้เดือนหนึงพี่น้อง สูงเท่าไหร่ฮึงัวเฮาสูงเท่าไหร่ฮึ150บ่150เนาะแต่ว่าเป็นงัวมีลูกเป็นงัวโคมพี่น้องก็อยาก จอยจักหน่อยบ่เป็นหยังพี่น้องกินยาดีพี่น้อง เฮาตัวนี้เฮาเปิดไปหลายในราคามันนี่ เปิดไปเท่าใดราคา
60
เปิดไว้เท่าใดก็ราคามันตัวนี้นั่น
63
63 63
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวพี่น้องกินยาดีๆพี่น้อง เป็นงัวโคมพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อราคา63เพิ่นห้องไว้63ก็ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง สำหรับผู้มีเงินบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อก็ใหญ่อยู่งัวใหญ่อยู่พี่น้อง สูงอยู่ แต่เป็นงัวที่ว่าเพิ่นนำเลี้ยงเพิ่นบ่ดีซื่อพี่น้องงัวคอกงัวจากคอก งัวออกจากคอกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นงัวมาจากตลาดเด้อพี่น้องงัวออกจากคอกมา ราคาพอฟังพี่น้อง ลูกที่สามพี่น้องลูกสามงัวลูกสาม เพิ่นห้องไว้63 63ยังต่อรองได้อยู่เด้อครับเด้อบ้านฝั่แดงเด้องัวทิศสาเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของงัวเพิ่นชื่อว่าทิศสา ทิศสาอยู่บ้านฝั่แดงบ้านฝั่แดงนี่เนาะบ้านเฮาเนาะแม่นบ่
ครับ
โอ้ยกันแน่เบิ่งพี่น้องเพิ่นแหน่ล่ะพ่อพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นเห็นหน้าชัดให้แม่เด้อพี่น้องเด้อเจ้าของงัวเพิ่นเจ้าของงัว เพิ่นชื่อว่าทิศสาเด้อพี่น้องเด้อแล้วมีอีกตัวหนึงพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อแม่หนึ่งแม่หนึ่ง เป็นงัวก็สูงคือกันพี่น้องสูง150อยู่เนาะ50อยู่พี่น้อง เป็นงัวบามันพี่น้องบามันลูกกระทบแม่นบ่ ลูกกระทบเด้อพี่น้องเด้อ ออกสีหยังนี่คือสีหยัง งัวสีหยังงัวนี่ สีนวลบ่โอ้นี่สีนวลเด้อพี่น้องเด้อนี่สีหน้านวลสีนวลเด้อพี่น้อง บ่แม่นสีแดง สูงพี่น้องดึงจักหน่อยดูดึงเพิ่นย่างดึง ไปลูกไปย่างให้เพิ่นเบิ่งดู ย่างงามพี่น้องย่างงามขาบ่ทกบ่พี่น้องขาบ่ทก สูง150พี่น้อง เป็นงัวสมแล้วไปงัว
สมละ
สมมีใบเนาะสมบางอย่างไว้เนาะ มีใบครับบ่ มีใบพร้อมเนาะสมบางอย่างไว้ผ่านละไป
บ่
สมยังบ่ผ่านพี่น้องเพิ่งสมพี่น้องสมยังบ่ถึงรอบยังบ่ผ่านอยู่ งัวสีนวลเด้อพี่น้องเด้อ ห้องไว้หลายเลยแม่นี่
52
52 52ก็ยังต่อรองได้คือกันเนาะ
ต่อรองได้
พี่น้องเด้อใส่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องงัวใหญ่อยู่แต่ว่าก็เป็นงัว สมแล้วพี่น้องสมหลอดละแต่ว่ามันหัน ยังบ่ผ่านอยู่พอบักยังมีหลอดมีใบเพิ่นเบิ่งบ่
มีอยู่ เดี๋ยวสิเอาใบมาให้เบิ่ง
ใบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเบิ่งใบ ห้องไว้52เนาะ สมแล้วพี่น้อง มันเป็นงัวได้ยังลูกหรือ ลูกมันมีประวัติบ่ ลูกมัน ถามเจ้าของเพิ่นเก่าเพิ่น ลูกสองลูกสามบ่
ลูกสองนี่ล่ะ
โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อใบมันยังเชยังอ่ะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่ ที่เชบ่007พอมันพี่น้องสมไว้แต่ว่ายังบ่ผ่านเพิ่นว่ายังบ่ผ่าน พี่น้อง
สม
หลอดก็มีพี่น้องหลอดก็มี มือสมมัน วันที่4บ่เพิ่นว่า
สี่
4มีนาคมเด้อพี่น้องเด้อ4มีนามื้อนี้วันที่ใดนี่ วันที่10 12 13เพิ่งสมพี่น้อง เพิ่งสมไปบ่ทันได้ฮอดรอบพี่น้องสมไว้ สมหลอดพี่น้อง สูงดีอยู่พี่น้องสูงดีอยู่ อันผู้ใดสนใจอยากได้โทรหันเขามาเบิ่งมาเห็นแล้วก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาทิศสานี่ละเบอร์โทรเขาเบอร์ใดฮะเบอร์โทรบอกเบอร์โทรพ่อแม่พี่น้องคนดู
083
083
4388
4388
969
969ทิศสาเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของเพิ่นเสื้อทิศสา บ้านฝั่งแดง อันผู้ใดอัน เขามาเบิ่งคลิปมาเห็นแล้วก็หันมักก็โทรมาถามเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองราคาได้พี่น้อง ตกลงราคากันได้จังมาเบิ่งมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านฝั่งแดงพี่น้องบ้านฝั่งแดง งัวงามๆพี่น้อง แต่ว่าหันบ่แม่นงัวแดงพี่น้องสำหรับงัวธรรมดาสีนวลเพิ่นว่างัวสีนวล บามันลูกกระทบบามันเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่พี่น้องราคาก็พอฟังอยู่มันงัวตัวใหญ่เติบพี่น้องบ่แม่นงัวอันนั้น บ่แม่นงัวน้อยงัวลาด เป็นงัว ก็จากใหญ่สูง150ขึ้นอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวภาพมาเบิ่งตัวนี้อีกพี่น้องอันแม่โคมนี่ นี่พี่น้อง สูงยาวพี่น้องหางลากดินอยู่พี่น้อง หางก็ดีขาแข้งขาก็ดี ขาบ่ทกบ่หานเด้อพี่น้องเด้อ หางดำบ่มีหางดอกบ่มีลายบ่มีหน้าแดนพี่น้อง สีดีอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ไปลูกไปปล่อยมันเรามันกินยาดีตัวนี้บ่ต้องมันดอกมันยางอยู่ ห้ามพี่น้อง ลูกคางก็สุดดีอยู่พี่น้อง งัวโค้งใหญ่อยู่ โค้งใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ออกโบสถ์เพิ่นว่าติดโบสถ์ เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ก็60เท่าไหร่ก็63อยู่เนาะ
3
63ก็ยังต่อรองอยู่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้ก็ได้
ลูกมัน
ลูกก็ได้เดือนหนึงพี่น้องพุ่นลูกอยู่กกกล้วยพุ่น ลูกก็เป็นแม่พี่น้องลูกแม่ แต่ว่ามันงัวใหม่งัวมันเพิ่งได้เดือนเดียวมันได้สมดอกพี่น้องมันก็เป็นงัวเลี้ยงลูก แข้งขาดีอยู่พี่น้อง เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆลูกคางสุดบดสุดโตอยู่ครับบ่มีคุยแทรกก็บ่มีพี่น้อง แข้งขาก็ดีแข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคักๆโลด อีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาดีหางยาวพี่น้องหางยาวหางลากดินอยู่ หุ่นก็ดีพี่น้อง แต่มันเป็นสีนวลสีนวลสีหน้านวลส่วนไว้แน่เด้อล่ะเพิ่นว่าหมอลำเพิ่นลำได้ยินบ่พี่น้อง นี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ พ้อกับไอ้ทิศสาเนาะทิศสารบ่ชื่อว่าทิศสารบ่ล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกก่อนจบดู
สวัสดีครับ